เห็นว่าแย่งกันตอนนี้จะบอกว่าเหลือแค่ 2 คันสุดท้ายนะครับทุกคนสำหรับ HRV รุ่นท็อปสุดตัว RS ภายในเบาะสีแดงเบาะสีแดงยังไงนี่ตามมาดู เหลือแค่ 2 สีด้วยนะ สีดำกับสีขาวนะครับทุกคนราคาค่าตัวอยู่ที่ 699,000 บาท ออกรถคันนี้ใช้เงินแค่ 99 บาทนะครับ ตกผ่อนประมาณเดือนละ 12,000 บาท รับโปรช่วยผ่อนในปีหนึ่งผ่อนไม่ถึง 12,000นะครับ แล้วดูภายในนี่ภายในสีแดงแบบนี้มีซันรูฟด้านบนมาด้วยนะครับทุกคน เลขไมล์หลักหมื่นทั้งคู่ครับทุกคน เอาเป็นว่ามันเหลือแค่ 2 คันสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อยากจะพูดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหาของให้ไม่ทันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำคันนี้ ติดต่อหาไอซ์ได้เลยนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์นะ คันนี้เนี่ยสองคันนี้เนี่ยปีเดียวกันปี 2019 ค่าตัวเท่ากัน 699,000 บาท ออกรถใช้เงิน 99 บาทเหมือนกัน ตกผ่อนประมาณเดือนละ 12,000 บาท ไอช่วยผ่อนปีหนึ่งผ่อนไม่ถึง 12,000นะครับทุกคน รีบติดต่อมานะครับ จองรถกับเรา 99 เท่านั้น และเจอกันใหม่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้หน่อย และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย แม่